สวัสดีครับ วันนี้มาดูการลงแขกนะครับ ลงแขกทำอะไรเอ่ย ลงแขกทำเถียงนาน้อยนะครับ ดูแล้วก็ไม่น้อยละ เถียงนาเถียงนาไว้พักผ่อน เวลาทำงานที่นานะครับ นี่คือวิถีชาวบ้าน วิถีบ้านๆนะครับ เบื่อในหมู่บ้านแล้วมันวุ่นวายนะครับ ชาวบ้านส่วนมากก็พากันออกมาอยู่ไร่อยู่นานะครับ อยู่ไร่อยู่นา ตัวนี้ก็ การลงแขกก็หมายถึงว่า ให้พี่น้องชาวบ้านมาช่วยนะครับ มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ เราทำงานเหมือนปลวกนะครับ เหมือนปลวกนะครับ เราช่วยกันเยอะๆหลายคนเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จ นี่ก็ใช้เวลาสองวันนะครับสองวันวันอาทิตย์ ที่แล้วหนึ่งวันแล้วก็มาวันอาทิตย์นี้อีกหนึ่งวันนะครับ เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เราร่วมด้วยช่วยกัน ใช้เสาอยู่เก้าต้นนะครับ เสาเก้าต้น คำว่าเก้าก็เป็นเลขมงคลของคนไทยนะครับ เป็นเลขมงคลของคนไทย นี่ เขาเรียกทรงอะไร ทรงตามใจคนอยู่นะครับ หรือทรง หรือทรงตามไม้ที่มีนะครับ เป็นวัสดุเก่า วัสดุเก่าเก็บนะครับ วัสดุเก็บ เก็บไว้นานแล้วนะครับ หรือวัสดุที่เหลือมาจาก หลังอื่นนะครับ เราก็นำมา ปรับปรุงทำเป็นเถียงนานะครับ ส่วนหลังคานะครับ ส่วนหลังคาเราได้นำสังกะสีเก่านะครับ สังกะสีเก่ามามุงนะครับ คือเมื่อก่อนทำรับซื้อบ้านเก่านะครับ เราก็เก็บสะสมไว้ เก็บสะสมไว้ นำมาทำเป็น มุงหลังคา มันอาจจะมีสนิมบ้างอะไรบ้าง เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลย สำหรับไม้พวกนี้ก็จะเป็นไม้เก่าๆนะครับ ไม้เก่าจริงๆเลยนะครับ อ่ะ ดูตัวนี้ บางตัวมันสั้น เราก็ใช้ การต่อนะครับ ต้องต่อ นะครับ วันนี้หลังคาเสร็จแล้วครับ เรากำลังจะทำที่นั่งนะครับ ทำที่นั่ง ใช้ไม้ทั้งหมดนะครับ ใช้ไม้ใช้ใช้ไม้ทำนะครับ ใช้ไม้ทำ เพื่อที่จะนั่งพักผ่อนนั่งกินข้าวนั่ง ทำกิจวัตรประจำวันนะครับ งานนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับ เป็นงานหานะครับ ไม่ได้จ้างนะครับ ไม่ได้จ้าง เป็นงานหา ทางเจ้าภาพก็ ทำกับข้าวกับปลามาเลี้ยงนะครับ ข้าวกับปลาอาหารข้าวหวานมาเลี้ยง ผู้ที่มาช่วยงานนะครับ ผู้ที่จะมาช่วยงานนะครับ ข้อเสียของไม้พวกนี้ก็จะเรื่องปลวกนะครับ ปลวกก็ค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกัน นะครับ แต่ก็เรามีทางแก้ไขนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเคยใช้ น้ำมันทานะครับหมายถึงว่า น้ำมันจากไอ้ น้ำส้มควันไม้นะครับ นำมาทาเสาป้องกันปวดปลวกได้ดีมากนะครับนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ